สวัสดีเพื่อนๆทุกคนค่ะ ตอนนี้เราก็มาอยู่กันในเกม Floor 9 กันนะทุกคน เกมตัวนี้ยังเป็นตัวทดลองเล่นกันนะ ก็คือเรามาติดอยู่ในโรงแรมแห่งหนึ่ง นั่นก็คือเราอยู่ในชั้นที่ 9 กันนะคนแล้วเราจะต้องหาทางลงไปข้างล่างให้ได้นะ โดยการที่จะต้องสังเกตชั้นแต่ละชั้นว่ามีอะไรผิดปกติหรืออะไรยังไงนะทุกคนว่าแตกต่างไปจากหรือเปล่า เพื่อที่จะทางออกจากลิฟต์กันนะทุกคนมันน่าจะเป็นเกมคล้ายๆกับ Exit 8 นะทุกคน เราไปลองเล่นกันดีกว่าว่าในเกมนี้จะเป็นอย่างไรไปดูจ้า เรามาอยู่ในลิฟต์กันแล้วทุกคน นี่คือชั้นที่ 9 กันนะทุกคน นี่ไง มีเขียนว่าถ้าตรวจพบความผิดปกติให้กดลูกตาที่ลืมอยู่นะ หากทุกอย่างเป็นปกติก็ให้หลับตานะทุกคน มา อันนี้น่าจะเป็นชั้นตัวอย่างนะทุกคนว่าเราจะต้องสังเกตว่าอะไรยังไงมันคือต้นแบบนะทุกคน มาดูกัน ฝั่งนี้มีเจ๊คนหนึ่งนะ ที่เดินเข้าห้องไปนะทุกคน เป็นแม่บ้านนะทุกคน ก็ รถเข็นนี้ก็จะมีสิ่งของที่เป็นแบบแม่บ้านต้องไปทำความสะอาดห้องนะทุกคน ฝั่งนี้จะเป็นห้อง 16 ใช่ไหม ห้อง 17 ฝั่งตรงข้าม แล้วก็มีรูปภาพบ้านมืดๆนะทุกคน โล่งๆนะ โอเค แล้วก็ห้อง 18 ฝั่งนี้ ไม่มีอะไรนะ เป็นประตูเฉยๆนะทุกคน แล้วก็เป็นเครื่องมือดับเพลิงนะ ช่วยกันจำนะทุกคน <laughs> แล้วก็เป็นหน้าต่างนะ ที่มองไม่เห็นเงาของเราซะด้วยสิ เราเป็นใครกันเนี่ย โอ้ my god แล้วก็ประตูห้อง 19 มีแขวนว่าห้ามรบกวนนะทุกคน แล้วเราไปดูฝั่งนู้นกันดีกว่าว่า ฝั่งนู้นจะมีห้องอะไรยังไงบ้าง 13 ถึง 15 กันนะทุกคน อ๋อ ห้อง 14 ไม่มีอะไรนะ และห้อง 15 ก็ไม่มีอะไรเช่นกัน นี่ห้อง 13 นะทุกคน มีไวน์1แก้ว และมีกระดูกไก่ มีมีดกับส้อมนะทุกคน แล้วก็ผ้าเช็ดปาก มีถาดอาหารอยู่หน้าห้องนะ ห้อง 13 นะทุกคน และฝั่งนี้ก็มีรูป2รูป รูปผู้ชายเหรอ แล้วก็รูปผู้หญิงนะ แล้วก็มีกระถางดอกไม้1อัน ดอกไม้อะไร ดอกกล้วยไม้ไหม โอเค แล้วก็มี อันนี้น่าจะเป็นตู้ไฟนะทุกคน แล้วก็อันนี้เป็นประตูทางออกนะ มองทะลุได้ด้วยนะทุกคน โอเค เรามาจดจำกันไว้นะ น่าจะคร่าวๆประมาณนี้นะ ห้องสั้นๆ แต่ว่าไม่แน่ใจว่าจะจำกันได้หมดหรือเปล่า ทางนี้ โอเค ถ้าปกติก็หลับตา โอเค ไปชั้น 8 กันเลยทุกคน มาดูกันว่าชั้นต่อไปจะเป็นอย่างไรนะ มีอะไรผิดปกติหรือเปล่านะ เอาเริ่มใหม่เหรอ เอ๊ะ เอ๊ะ เมื่อกี้มีอะไรผิดปกติด้วยเหรอทุกคน เอ๊ะยังไงสิ เมื่อกี้เรากดว่าปกตินี่นะ เอ๊ะ มันไม่ลงไปแฮะทุกคน ไงยังไง โอโดนอะไรกันครับเนี่ย มีอะไรแปลกกับเมื่อกี้หรอ เอ๊ะ มันเป็นชั้น9อยู่เลยล่ะทุกคน ยังไงซิ ยังไงซิ เอ๊ยยังไงซิยังไงซิ ไม่ปกติคือเลขชั้นนะทุกคน มันต้องเป็นชั้น8สิ หรือเปล่า ผิดปกติคือลืมตานี่ เมื่อกี้ปกตินี่นา เอ๊ะ ถูกไหม อ้าว ยังไงซิยังไงซิ น่าจะเริ่มใหม่นะทุกคน แล้วเราจะ ยังไงอะ8มีอะไรผิดปกติด้วยเหรอ มันปกตินี่นา9 8 16 7อุ้ย มีโลงศพด้วยทุกคน อะไรเนี่ยโอ้ ทำไมอยู่ๆมีโลงอยู่กลาง สวัสดีฮะ โอ้โห ผิดปกติแบบสุดๆยังไงดิยังไงสิ อยู่ๆเจอโลงกลางอันนี้เลยฮะผิดปกตินะ ไป มาถึงก็เจออะไรก็ไม่รู้เลยทุกคน ผิดปกติ เราลงมาแล้วเยี่ยมเลยฮะ เอ๊ะ ไหนดูสิ คุณป้าเขาก็เหมือนเดิมนะเนี่ย ช่อง16นะห้อง18มีอะไรไหมเนี่ยอันนี้ไฟเหมือนเดิมนะ แล้วก็ ยังแขวนเหมือนเดิมนะห้อง19รูปภาพปกติทุกคน17มีอะไรไหมฮะไม่มี นี้เราไปดูฝั่งนู้นดีกว่านะ ห้อง15เหรอ ดีฮะมีอะไรไหมเนี่ยห้อง14สวัสดีครับ แล้วก็ทางออกนี่มีอะไรไหม ไม่มีนะฮะ รูปภาพล่ะ รูปภาพเหมือนเดิมนะทุกคน ดอกไม้เหมือนเดิม อันนี้มีกระดูกไก่แล้วก็ไวน์เหมือนเดิมนะทุกคน13ข้างบนเหรอ คนมีอะไรผิดปกติด้วยเหรอ ติดนะทุกคน เอ๊ะ อันนี้น่าจะปกติแล้วมั้งเนี่ย ใช่ไหมโอเค ดูกันดีกว่ากดไม่น่าจะมีอะน่าจะปกติ ปะ ปกติคือหลับตาโอเค ปะเราจะลงไปชั้น7หรือเปล่านะทุกคน ใช่ไหม อ้าว ฉันเมื่อกี้อะไรอ่ะ ฉันเมื่อกี้คืออะไรอ่ะทุกคน งานงอกเราแล้วอ่ะ โอ้ ต้องหาสิ่งผิดปกติให้ได้ คุณพระ วิยากเหมือนกันนะทุกคน เอ๊ะ18ข้างบน โอ้เราต้องดูเท่าไหร่กันละเนี่ย ดูยังไงเราจะรู้กันไหมเนี่ย ก็9มันไม่ปกติตรงไหนกันน่ะทุกคน โอ้ ยากเหมือนกันนะเนี่ย69นั่นไงป้ายทุกคน นี่ไง โอ้โหป้าย โอเค จัดไป ผิดปกติเนาะ โอเคไปไปไป ไปกันต่อ ชั้น8นะทุกคน มาเจ๊เหมือนเดิมไหมเนี่ย เจ๊ไปแล้ว อันนี้ เฮ้ย อันนี้มีหนังสือทุกคน อีเจไม่เคยพกหนังสือ อีเจไม่เคยพกหนังสือทุกคน อีเจไม่พกหนังสือจ้ะผิดปกตินะ นี่เอาไปโหแบบ เล็กๆน้อยๆคือก็เอานะเนี่ยคือถ้าไม่ดูอ่ะแย่เลยนะมาถูกด้วยทุกคน อีเจ เจเข้าไปเลย นี่ไงไม่มีเห็นไหม ไม่มีหนังสือจริงๆด้วยนะทุกคน ฝั่งนี้อ่ะ แล้วอันนี้ไม่มีใช่ไหม มีอะไร ผิดห้องนะ ที่แขวนอยู่มันต้องเป็นห้อง19นะทุกคน เดี๋ยวนี่มัน13ทุกอันเลยนี่นา โอ้เลข13ทุกห้องเลยเหรอ นั่นผิดปกติแล้วทุกคนอ่ะ ไม่ใช่แล้วผิดปกตินะ ไหน ผิดปกติต่อไปชั้น6ไหม โอเคชั้น6นะทุกคน อ๋อไฟแปลกๆไหมเนี่ย โอเคเรียบร้อยมีโลงนะทุกคนไม่ต้องดูอะไรละมีโลงอยู่ก็ ผิดปกติจัดๆเลยเนี่ย อะไรกันครับเนี่ย เจอโลงเลยฮะ ไปกันต่อ เราจะเจออะไรอีกไหมเนี่ยเซอร์ไพรส์โอ้โห แสบตาเลยทุกคน ไม่ต้องออกไปแล้วนี่ผิดปกติจัดๆเดี๋ยว ปิด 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 ปิดดิ ปิดไม่ได้หรออะไรกันครับเนี่ย เราต้องเดินออกไปเหรอ อ้าว มีตอนจบหลายแบบเหรอเนี่ย โอ้ อ๋อเมื่อกี้ก็คือจบ demo นะทุกคนก็คือเขาให้เล่นให้ถึงชั้น5กันนะทุกคนโอ้โหแต่แบบเป็นเกมที่สร้างสรรค์ดีเหมือนกันนะเราก็อยากเล่นแล้วแบบอยากเห็นอะไรแบบน่ากลัวน่ากลัวมากกว่านี้ เดี๋ยวลองไปดูกันดีกว่าเผื่อมีแบบอะไรน่ากลัวน่ากลัวมากกว่านี้นะเจอแต่แบบโลงมั่ง อะไรมั่งอะไรอย่างเงี้ย โอเคอีเจ เจยังไง เอ๊ะ นี่ไง นี่ไงมีแบบใหม่ด้วยทุกคน เจอไม้กางเขนอยู่นี่ ผิดปกติแล้วล่ะ มีอันใหม่ให้ทุกคน ผิดปกติแล้วนะ เอ๊ะอ๋อ ที่เหลือไม่มีนะทุกคน อ่ะ ผิดปกติคือมีไม้กางเขนเนี่ย มา ลงไปกัน อันนี้แปลกๆว่ะ แปลกๆ น่าจะแปลกๆ เราคิดผิด คิดผิดหรือคิดถูกคิดผิดจริงด้วยนะ อุ้ย อุ้ย เฮ้ยเมื่อกี้เห็นไหมอะ มีคนยื่นแขนออกมาด้วยทุกคน เปิดประตูยื่นแขนมาด้วย อีเจเข้าห้องโอเค อีเจเข้าห้องเหมือนเดิมเดี๋ยวเราเห็นมือเขายื่นออกมาเอาวางถาดกับข้าวอ่ะ น่ากลัวโคตร ไปดีกว่า ยื่นแขนออกมาเฉยเลย ชั้นห้า โอ้ยแม่งน่ากลัวจัดแม่ แม่บ้าน แม่บ้านไม่เอา โอ้ยโคตรน่ากลัวเลยอะทุกคนถ้าเจอแบบนี้ทำไงอะ โอ้ โอ้ยเจ๊แม่งน่ากลัวจัด อุ้ย มี crime scene รอบนี้ด้วยอ่ะโอ้ my god crime scene ด้วยทุกคน โอ้ โหเมื่อกี้คือเจอแม่บ้านโชคเลือดใช่ไหม ชั้นต่อมาคือมี crime scene เลยทุกคน โหแม่งน่ากลัวจัด แม่เจ้า อ่ะฮะ นี่มีอะไรไหมเนี่ย ในนี้ไม่มีหรอ ในรูปภาพล่ะทุกคน มีเลยเหรอ ไม่มีอะไรจริงดิ เข้าไม่ได้ไม่มีอะไรเลยทุกคน ว้าวว้าวว้าว มีอะไรใหม่เลยทุกคนอยู่ๆอีรูปก็ตกลงมาโอเค คุ้มอยู่โอ้ยเนาะ ตกใจเบิด บ้าเอ้ย โอ เคเจออย่างน้อยเจอภาพตกนะทุกคน <laughs> มีคนเคาะประตูทุกคน เคาะหน้าต่างอันใหม่ทุกคนมีคนเคาะหน้าต่างใครอะ ใครอะ เจ๊ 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 โอ้โหเจออันใหม่ โอ้โหเขาอยู่นอกหน้าต่างแม่เจ้า เคาะไม่พักเลยไอ้เจ๊อะ มีใครเคาะอีกไหมไม่มีแล้วนะ โอ้เจ๋งมากเคาะ เจอผีผมยาวเคาะทุกคนเคาะหน้าต่าง โอ้โห
2 hours later.
อุ้ย ทุกคนเราเจออันใหม่แล้ว มีน้ำมะเขือเทศออกมาจากห้อง15ด้วยทุกคนชั้นเนี่ย โอ้ ว้าว เขาลืมปิดแก๊สหรือเปล่า โอ้ถึงนองเลยนะทุกคน รอบนี้ สุ่มนานอยู่เหมือนกันนะเนี่ยทุกคนกว่าจะมีอันใหม่มา1อันนะ โอเคผิดปกตินะรอบนี้น่ะ ไป โอ้ในที่สุด ก็เป็นยังไงกันบ้างทุกคนกับ Floor 9 ชั้นที่ 9 ของเราในวันนี้นะทุกคนใครชอบลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้กันด้วยแล้วเจอกันใหม่ในคลิปต่อไปว่าจะเป็นเกมอะไรกันนะทุกคนวันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะไปจ้า